ตอนที่หกร้อยยี่สิบหก ภายในถ้ำอันมืดมิดนี้ที่สามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกนั้น ดวงตาของหลินเทียนยังคงกวาดออกไปรอบทิศทาง หลังจากนั้นเองดวงตาของเขาก็ได้หรี่เล็กลง เพราะว่ามันมีลำแสงบางอย่างกำลังพุ่งออกมาทางนี้ มีบางอย่างกำลังพุ่งเข้ามา เขาได้พูดออกไป และวินาทีที่คำพูดของเขาได้จบลงนั้น ก็มีเสียงกระพือปีกถูกส่งออกมา และเผยเห็นเป็นภาพของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆกับนก มันดูดุร้ายกว่า แถมปีกของมันเองก็ดูเหมือนกับว่าถูกสร้างขึ้นมาจากเหล็กกล้าด้วยซ้ำ ฝูงนกนั้นได้พุ่งโจมตีเข้ามา พร้อมๆกับคว้ากรงเล็บที่เหมือนดั่งคมเขี้ยวกระบี่เข้าใส่ทางพวกเขา จักรพรรดิที่เก้าได้เสยะออกมาอย่างเย็นชา ก่อนจะเหวี่ยงฝ่ามือออกไปเพื่อทำลายพวกมัน นี่จึงทำให้ฝูงนกทั้งหลายถูกบดขยี้จนสลายหายไป และทำให้ไม่มีตัวอะไรโผล่ออกมาอีกเลย จักรพรรดิที่เก้าได้หันมองไปทางหลินเทียนเล็กน้อย เพราะการที่เขาสามารถพบเห็นตัวอะไรกำลังพุ่งมาทางนี้ได้นั้น มันไม่ธรรมดาจริงๆ ไปกันต่อเถอะ จักรพรรดิที่เก้าได้พูดออกมา ก่อนที่เขาจะเดินออกไปพร้อมๆกับหลินเทียนและเจียงเหลาอาน เจียงเหลาอานนั้นได้หันมองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่เย็นเยือก พร้อมทั้งก้าวเดินตามด้านหลังของจักรพรรดิที่เก้าไป หลินเทียนได้หันมองออกไปทางซากศพของนกที่แหลกเป็นชิ้นๆ ซึ่งกองอยู่กับเลือดสีแดงสด ที่เป็นประกายระยิบระยับออกมา ด้วยดวงตาที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะเขาเคยอ่านพบจากคัมภีร์ฝังมังกรว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เรียกว่าอีแหลงกินคน ตราบใดที่มีมันอยู่ในสถานที่แห่งนั้น ก็จะต้องมีอันตรายที่ร้ายกาจมากๆ สหายตัวน้อยมีอะไรงั้นหรือ จักรพรรดิที่เก้าได้ถามออกมา หลังจากที่เห็นท่าทางของหลินเทียนเปลี่ยนไป หลินเทียนไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ว่าเจียงเหลาอานได้เอ่ยขึ้นมาว่า สงสัยคงจะกลัวนกพวกนั้นกระมัง หลินเทียนยังคงหันหน้ามองกลับไป ก่อนที่เขาจะเสยะอยู่ภายในใจ และตอบกลับไปว่า เปล่า พอเมื่อคิดถึงสภาพแวดล้อมที่อันตรายของสถานที่แห่งนี้แล้ว การที่มีอีแร้งกินคนอยู่ภายในที่แบบนี้ มันก็ไม่ได้แปลกอะไร งั้นก็ดี จักรพรรดิที่เก้าได้ตอบออกมา ภายในถ้ำแห่งนี้มันให้บรรยากาศที่แปลกมากๆ พร้อมทั้งเย็นเป็นน้ำแข็ง แต่กลับเงียบสงบเหมือนป่าช้า กลุ่มผู้คนเหล่านี้พากันเดินออกไป ขณะที่เสียงฝีเท้าดังขึ้นเป็นพักๆ ก่อนจะถูกซุ่มโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตประหลาดๆอีกมากมาย ทว่าคนที่อยู่ที่นี่ล้วนแต่แข็งแกร่งกันทั้งหมด ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้แตะต้องพวกเขาไม่ได้แม้แต่น้อย ไม่นาน เวลาก็ผ่านไปอีกกว่าสองชั่วโมง หลังจากที่ผ่านไปได้ประมาณสองชั่วโมงแล้ว พวกเขาก็ได้ผ่านตัวถ้ำที่มืดมิดนี้ออกไป และพบกับป่าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยต้นหญ้ามากมาย แถมโดยรอบยังมีต้นไม้น้อยใหญ่ มันให้ความรู้สึกที่เงียบสงบและก็ผ่อนคลายเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามไม่มีใครเลยที่จะประมาทกับเรื่องพวกนี้ เพราะที่นี่คือถ้ำเต่าโลกล้าง ระวังด้วยจักรพรรดิที่เก้าได้พูดออกมา ดวงตาของหลินเทียนได้เป็นประกายเล็กน้อย ระหว่างที่เขาก้าวเดินออกไปอย่างนุ่มนวลด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยตาประทับมังกร หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินผ่านป่าแห่งนี้เข้าไปในระยะทางหลายร้อยเมตร ณ ตอนนี้เองมีกลิ่นคาวเลือดแปลกๆฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศ พร้อมกับศพมากมายที่ดูเหมือนว่าจะตกตายมานานแล้ว แต่เลือดของพวกเขากลับยังคงไม่เหือดแห้ง พร้อมทั้งยังมีอวัยวะภายในที่กระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่ และให้ความรู้สึกที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมาก นี่มันผู้เชี่ยวชาญของพวกเรา หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้พูดขึ้นมา ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ตายด้วยฝีมือของสิ่งชั่วร้าย แต่มันน่าจะเป็นการระเบิดออกอย่างฉับพลัน นี่จึงทำให้ผู้คนต่างก็ขมวดคิ้วโดยทันที และหนึ่งในพวกเขาก็ได้หยิบเอาผ้าคลุมที่เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้โยนออกไปในทันที พุบ ผ้าคลุมได้ระเบิดออกเป็นชิ้นๆอย่างฉับพลัน นี่จึงทำให้ใบหน้าของผู้คนในรอบเปลี่ยนไปอย่างมาก มันแปลกมากๆ หลินเทียนได้หลีตาของเขาลงเล็กน้อย ขณะที่กวาดดวงตาออกไปรอบทิศทาง ภายในสถานที่แห่งนี้มีต้นไม้เขียวชอุ่มอยู่มากมาย ซึ่งสายตาของเขาได้กวาดมองไปที่พวกมัน หากมองอย่างผิวเผินแล้วก็จะเห็นได้ว่าพวกมันไม่ต่างอะไรไปจากต้นไม้อื่นๆ และแม้ว่าจะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป ก็เป็นพันธุ์เดียวกัน แต่การที่พวกมันอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันให้ความรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่ติดอยู่ในที่แห่งนี้จะถูกสังหารลงด้วยสภาพแวดล้อมที่พิเศษแบบนี้ลงได้อย่างง่ายๆ แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็ยังรอดออกไปได้ยาก นี่จึงทำให้หัวใจของเขาเกิดการบีบรัดขึ้นมาทันที พลางคิดว่าสถานที่แห่งนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ ที่สามารถพบกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายแบบนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆได้ ณ ตอนนี้จักรพรรดิที่เก้าได้หันมองมาทางเขาและเจียงเหลาอาน ก่อนจะเอ่ยปากถามออกมาว่า บรมอาจารย์เจียง สหายตัวน้อย พบอะไรบ้างหรือไม่ การที่อยู่ดีๆผ้าคลุมได้ระเบิดออกมาอย่างไร้เหตุผลนี้ มันทำให้พวกเขาตระหนักได้ว่า มันเป็นสภาพแวดล้อมที่อันตราย ซึ่งตัวของพวกเขาไม่สามารถเข้าใจพวกมันได้ จึงต้องพึ่งพาทั้งสองคนนี้เท่านั้น จักรพรรดิที่เก้าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ข้าขอตรวจสอบก่อน เจียงเหลาอานได้พูดออกมา แน่นอนว่าหลินเทียนนั้นสามารถจัดการกับสภาพแวดล้อมนี้ได้ แต่หลังจากที่ได้ยินเจียงเหลาอานเปิดปากออกมาแล้ว เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เพราะอยากจะเห็นเหมือนกันว่า ความสามารถของอีกฝ่ายเกี่ยวกับเคล็ดวิชาฝังมังกรนั้น มันไปได้ถึงไหนแล้ว ฝากปรมาจารย์เจียงด้วยแล้วกัน จักรพรรดิที่เก้าได้พูดออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เองที่ทุกคนล้วนแต่จ้องมองไปทางจักรพรรดิที่เก้าโดยที่ไม่มีใครกล้าทำอะไรบุ่มบาม เจียงเหลาอ่านได้ย่อตัวลงก่อนจะปรากฏไม้บรรทัดหยกที่สลักอักขระมังกรเอาไว้มากมาย พร้อมทั้งก้าวเดินออกไปอย่างช้าๆ โดยที่สั่นไม้ในมือเป็นครั้งๆทำให้อักขระมังกรปลิวว่อนออกมาโอบล้อมรอบกายของเขาเอาไว้ ไม่นานเวลาก็ผ่านไปกว่า สิบห้า นาที และตอนนี้เองที่อักขระมังกรเหล่านั้นได้พุ่งออกไปและตกลงที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง เรียบร้อย ดวงตาของเจียงเหลาอานได้เป็นประกายออกมาก่อนที่เขาจะส่งเสียงขึ้น นี่จึงทำให้ผู้คนในรอบสั่นสะท้านไปในทันที หนึ่งในพวกเขาได้ถามออกมาว่า เรียบร้อยแล้วอย่างนั้นหรือท่านปรมาจารย์เจียง เจียงเหลาอานได้แต่ยิ้มออกมา พร้อมทั้งก้าวเดินออกไปและไม่ได้พูดอะไร เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของเจียงเหลาอานแล้ว ผู้คนโดยรอบก็ได้จะมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอีกครั้ง นี่เจียงเหลาอานต้องการพิสูจน์ให้ดูงั้นหรือ เจียงเหลาอานได้เดินออกไปยังหน้าศพเหล่านั้น ด้วยสภาพที่ยังสมบูรณ์ครบถ้วน นี่จึงทำให้ผู้คนพากันแสดงสีหน้าที่มีความสุขออกมาทันที แม้ว่าพื้นที่โดยรอบนี้จะดูปกติ แต่จริงๆแล้ว มันเกิดจากการรวมตัวกันของสภาพแวดล้อมที่อันตราย จึงทำให้เกิดเป็นเส้นแสงสังหารขึ้นในทุกครั้ง และหากว่ามีสิ่งมีชีวิตลุกล้ำเข้าไป ก็อาจจะได้รับการโจมตีจากเส้นแสงสังหารที่มองไม่เห็นนี้ ซึ่งต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็ยังยากที่จะรอดพ้นออกไปได้ เจียงเหลาอานได้พูดต่อว่า ข้าได้ผนึกต้นไม้เหล่านี้เอาไว้ ด้วยอักขระมังกรทั้งหมดแล้ว ทำให้เป็นการทำลายรูปแบบของมันไป จึงได้ทำให้ลำแสงสังหารเหล่านี้ไม่สามารถทำงานได้อีก และก้าวผ่านมันไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้ว ก็ทำให้ดวงตาของผู้คนโดยรอบพลันเปล่งประกายออกมาทันที สมแล้วจริงๆ ที่เป็นถึงปรมาจารย์ค้นมังกร จักรพรรดิที่เก้าได้เอ่ยปากชมเขาออกมาด้วยรอยยิ้ม เจียงเหลาอานได้พยักหน้าของเขาให้กับจักรพรรดิก่อนที่เขาจะหันหน้ามองไปทางหลินเทียน พร้อมกับถามว่า เจ้าหนูที่ครอบครองเคล็ดวิชาฝังมังกรฉบับสมบูรณ์ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง เจียงเหลาอานได้หันมองออกไปทางเขาด้วยสีหน้ายั่วยุเป็นอย่างมาก หลินเทียนถึงกับเสยะยิ้มออกมาทันที เจ้าพูดไปหมดแล้ว แล้วจะให้ข้าพูดอะไรอีก คำพูดของเขาแฝงไว้ด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย การที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถจัดการกับสภาพแวดล้อมตรงนี้ได้นั้น มันก็ถือว่าไม่ธรรมดา และเรียกได้ว่าความสำเร็จเกี่ยวกับวิชานี้ก็ไม่เบาเลย เพราะเขาเชื่อว่าหากเป็นผู้เชี่ยวชาญคนอื่นของตระกูลเจียง ก็คงไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอน แต่มันทำให้เขาหมดคำพูดไปในเวลาเดียวกัน เพราะหากจะให้เขาจัดการกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ เขาทำเพียงแค่กระทืบเท้าลงไป มันก็เพียงพอแล้ว แต่เจียงเหลาอานกลับต้องใช้เวลากว่า สิบห้า นาที แถมยังแสดงท่าทางที่เหมือนกับเป็นที่หนึ่งของโลก นี่มันทำให้เขาได้แต่หมดคำพูดไป คิดจะอู้อย่างนั้นหรือ เจียงเหลาอานได้แต่แสยะยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ก่อนที่เขาจะส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังว่า ท่านจักรพรรดิที่เก้าเชิญเจ้ามาที่นี่ไม่ได้ให้อู้ หากว่าเจ้าไม่ทำอะไร งั้นก็ ผุบ ตอนนี้เองที่เสียงหนึ่งได้ดังขึ้น อยู่ดีๆ ต้นไม้ที่ถูกโอบล้อมเอาไว้ด้วยอัคระมังกร ก็ได้แหลกสลายไป กลายเป็นเพียงผุยผงเท่านั้น นี่จึงทำให้อัคระมังกรทั้งหลาย สลายหายไปในทันที เจียงเหลาอานได้หันมองออกไป ด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงว่า เวรแล้วสิ ดูเหมือนว่าสภาพแวดล้อมที่นี่ มันจะแข็งแกร่งกว่าที่ข้าประเมินเอาไว้ซะอีก พลังผนึกที่ใส่เอาไว้ มันไม่เพียงพอ พึบพึบพึบ ปรากฏกลุ่มหมอกสีเขียวขึ้น ระหว่างต้นไม้ทั้งหลาย และมันเริ่มสั่นไหวก่อนที่มันจะระเบิดออกมา กลายเป็นเกลียวคลื่นหมอกสีเขียวที่ถาโถมออกไปรอบทิศทาง บุ่ม ผืนป่าแห่งนี้ได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน เสมือนกับเกลียวคลื่นหมอกสีเขียว ได้พุ่งผ่านออกไปรอบทิศทาง และถาโถมก็ใส่ทางพวกเขา นี่จึงทำให้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตอนปลายของทางราชวงศ์หยาน ก็ยังต้องมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าเขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจากมัน สีหน้าของผู้คนโดยรอบได้เปลี่ยนไปอย่างมาก ก่อนที่จะเร่งใช้ทักษะเทวะของพวกตนเพื่อตั้งรับเอาไว้ อย่าได้ขยับตัวบุ่มบาม สภาพแวดล้อมแห่งนี้มันเกิดจากจิตสังหาร ดังนั้นแล้วรับมือกับพวกมันเปล่าๆ ยิ่งทำให้การโจมตีของพวกมันร้ายกาจขึ้นไปอีก หลินเทียนได้พูดขึ้นมา เขาได้กระทืบเท้าขวาลงไปที่พื้น ส่งผลให้ปรากฏโซ่ตรวนจากตาประทับมังกรพวยพุ่งออกไปเป็นตะข่าย เพื่อโอบรัดกลุ่มหมอกเหล่านี้เอาไว้ทั้งหมด กลุ่มหมอกเหล่านี้ได้ส่งเสียงออกมาเหมือนกับสัตว์อสูรที่พยายามขัดขืน แต่ก็ไม่สามารถฝ่าออกมาได้ เท้าขวาของหลินเทียนได้กระทืบซ้ำลงไปอีกครั้ง ปรากฏเป็นมังกรที่ก่อตัวขึ้นทำให้กลุ่มหมอกได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน และถูกกดทับลงไปยังพื้นดิน ก่อนที่มันจะหายไปจากสายตาของผู้คน นี่จึงทำให้สถานที่แห่งนี้กลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง นี่มัน ผู้คนโดยรอบได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจและตกตะลึงออกมา เพราะกลุ่มหมอกที่ถาโถมเข้ามาก่อนหน้านี้นั้น ขนาดผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตอนปลาย ก็ยังรู้สึกได้ถึงภัยอันตรายจากมัน แต่ว่าหลินเทียนทำเพียงกระทืบเท้าแค่สองครั้ง ก็ทำให้มันสลายหายไปแล้ว มันเป็นวิธีการที่น่าทึ่งมากๆ ถึงขนาดที่จักรพรรดิที่เก้าที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเตาเอง ก็ยังตั้งหันหน้ามองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่เป็นประกายออกมา ในกลุ่มคนเหล่านี้มีเพียงเจียงเหลาอานเท่านั้น ที่ดูมีสีหน้าน่าเกลียดเป็นอย่างมาก และได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่หม่นหมองถึงขีดสุด แน่นอนว่าหลินเทียนสัมผัสได้ถึงสายตานี้เป็นอย่างดี และได้หันกลับไปมองพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่า ใครกันที่ไม่ทำอะไรกันนะ